ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับ Teacher เอค่ะ วันนี้นะคะ Teacher ก็มีเรื่องเกี่ยวกับอะไรเด็กๆอยากรู้ไหมคะ วันนี้ Teacher เอนะคะก็จะมาพาเด็กๆเรียนรู้ในหน่วยโครงงานกระดูกดุ๊กดิ๊กค่ะ แต่วันนี้นะคะ Teacher เอนะคะ มีวิธีการป้องกันไม่ให้กระดูกของเราเกิดอันตรายนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ถ้าอยากรู้นะคะ Teacher เอมีนิทานจากพี่ Hello Macho ให้เด็กๆได้รับฟังกันด้วย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปฟังนิทานกับพี่ Hello Macho ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมฮัลโลมาโช ฮัลโลมาโชขอถามน้องๆหน่อยว่าเวลาดูโทรทัศน์ เคยพบเจอข่าวเกี่ยวกับอุบัติเหตุบ้างหรือเปล่า โอ้ และถ้าเคยได้ยินคำนี้แล้วก็มาฟังความหมายได้เลย อุบัติเหตุคือ เหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นได้ทุกเวลา ทุกสถานที่ ทุกเพศ และทุกวัย เช่น ลื่นหกล้ม วิ่งชนกัน มีดบาด โอ้ รวมไปถึงรถชนเลยนะน้องๆ เห็นไหมล่ะว่า อุบัติเหตุทำให้เกิดการบาดเจ็บ และสามารถทำให้เสียชีวิตได้เลยนะ วิธีป้องกันอุบัติเหตุก็ไม่ยากอะไรเลย ต้องไม่ประมาทรอบคอบ รู้จักระมัดระวัง และต้องมีสติในการทำสิ่งต่างๆด้วยนะ เท่านี้ก็ลดอุบัติเหตุได้แล้วนะน้องๆ แต่ก่อนอื่นเราต้องรู้สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุก่อนนะ ว่าเกิดจากอะไร เพื่อความปลอดภัยของน้องๆเองไงล่ะ อย่างแรกคือ เกิดจากตัวเราเอง ก็เกิดจากความประมาทขาดความระมัดระวัง หรือเล่นโลดโผน รวมทั้งรู้เท่าไม่ถึงการด้วยนะน้องๆ 2. เกิดจากอุปกรณ์เครื่องเล่น หรือเครื่องใช้ต่างๆ เกิดการชำรุด หรือเสียหาย ดังนั้นเราจึงต้องสำรวจอุปกรณ์เครื่องเล่น ก่อนที่จะเล่นทุกครั้งด้วยเลยนะ 3. คือ เกิดจากสภาพแวดล้อมไม่ปลอดภัยนั่นเอง อย่างเช่น ถ้าสนามขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อ ก็อาจทำให้สะดุดหกล้ม และเกิดการบาดเจ็บได้ ฮัลโลมาโชบอกให้รู้แล้วว่า อุบัติเหตุเกิดจากอะไร แบบนี้ป้องกันได้สบายเลยนะเนี่ย อย่างที่เคยบอกน้องๆไปแล้วว่า อุบัติเหตุเกิดได้ทุกๆที่ และในบ้านก็ไม่เว้นเช่นกันนะ มาดูซิว่าอุบัติเหตุในบ้านเกิดจากอะไร จะได้หาทางป้องกันได้นั่นเอง อุบัติเหตุในบ้านส่วนใหญ่มักเกิดจากความประมาทขาดความรอบคอบ และความรู้เท่าไม่ถึงการ อย่างเช่น การวางของเล่นไว้บนบันได อาจทำให้สมาชิกในบ้าน พลัดตกลงมาได้นะ หรือถ้าทำน้ำหกเลอะเทอะแล้วไม่เช็ดก็อาจลื่นหกล้มได้เช่นกัน และถ้านำของมีคมมาเล่นแบบนี้น่าหวาดเสียวจริงๆ บางทีอาจทำให้ถูกมีดบาดได้เหมือนกัน ฮัลโลมาโชขอห้ามน้องๆไว้เลยว่าการเล่นไม้ขีดไฟ หรือพลุก็อาจทำให้เกิดไฟไหม้บ้านได้เลยนะครับ ต้องตั้งใจฟังแนวทางการป้องกันอุบัติเหตุในบ้านด้วยนะครับ ข้อ 1 เราควรเก็บของเล่นและของใช้ต่างๆเข้าที่ให้เรียบร้อย หลังจากเล่นและใช้งานเสร็จแล้ว ข้อ 2 ที่ต้องปฏิบัติเช่นกันก็คือไม่ควรนำของใช้ที่มีอันตรายมาเล่น อย่างเช่นของมีคม เตารีดเป็นต้น ข้อที่ 3 ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง ไม่ประมาทรอบคอบ และสำคัญที่สุดก็คือควรมีสติอยู่เสมอนะครับ อย่างนี้แล้วต้องปฏิบัติให้ปลอดภัยไว้ก่อนนะน้องๆฮัลโลมาโชผู้แข็งแรงจะกลับมาพบน้องๆแน่นอน สวัสดีครับ
ค่ะเด็กๆคะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เด็กๆได้ฟังนิทานจากพี่ฮัลโลมาโชไปแล้วนะคะเด็กๆรู้ไหมคะว่าอุบัติเหตุคืออะไรอุบัติเหตุคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันนะคะเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาทุกเพศและทุกวัยด้วยนะคะเช่นการลื่นหกล้มนะคะ การวิ่งชนกันมีดบาดหรือว่ารถชนกันบนท้องถนนนั่นเองค่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆ ได้ดูแล้วว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้อย่างไร และก็มีวิธีการป้องกันให้แล้วใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเด็กๆเรามาระวังแล้วเกิดอุบัติเหตุนะคะ เด็กๆ ไม่ต้องกังวลใจค่ะ teacher จะมีคำแนะนำให้นะคะ คือ 1 เมื่อเด็กๆ เจออุบัติเหตุ เกิดอุบัติเหตุเด็กๆ จะต้องใจเย็นๆค่ะ แล้วก็เล่านะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นให้ผู้ใหญ่ฟังโดยละเอียดนะคะ เพื่อที่ว่าผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณครูจะได้สังเกตอาการ แล้วก็ปฐมพยาบาลได้ถูกต้องค่ะ ถ้าเป็นเหตุการณ์ที่หนัก ก็จะได้พาเด็กๆส่งโรงพยาบาลได้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะเด็กๆค่ะ วันนี้นะคะ teacher ก็จะพาเด็กๆทำแบบฝึกหัดด้วยค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำแบบฝึกหัดในสาระล่องลอยการเรียนรู้เล่มที่ 1 ค่ะ หน้า 62 และ 63 นะคะ เล่มนี้นะคะเด็กๆคะ ถ้าเจอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะเด็กๆ พร้อมแล้วหรือยังคะ ไปกันเลยค่ะ เรามาดูที่หนังสือกันนะคะ หนังสือเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กนะคะ หน้า 62 ค่ะ ให้เด็กๆนับจำนวนอาหารที่หนูชอบ แล้วเขียนตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยม พร้อมกับขีดกากบาท ลงในช่องสี่เหลี่ยมด้านหน้า ให้ตรงกับภาพที่มีจำนวนมากกว่าค่ะ เรามาดูข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 รูปนี้คือรูปไอศครีมรสอะไรคะ รสช็อกโกแลตนะคะ เดี๋ยวเราจะมานับกันเลยค่ะ ตัดไปพร้อมกับ teacher เลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะ 16 17 18 19 20 นับได้ 20 นะคะ 20 คือมี 2 นำ 0 ค่ะ เลข 2 อยู่ข้างหน้า 0 ตามมาคู่กันนะคะ เด็กๆ 20 มี 2 นำ 0 นะคะ เรามาดูไอศครีมรสต่อไปค่ะ รสมะนาวนะคะ มานับไปกับ teacher เลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 25 มีเลขอะไรคะ 25 มี 2 นำ 5 เลข 2 อยู่ข้างหน้า 5 ตามมาคู่กันค่ะ อ่านว่า 25 ทีนี้เด็กๆมาสังเกตสิคะว่าระหว่างไอศกรีมรสช็อกโกแลตและรสมะนาวรูปไหนที่มีจำนวนมากกว่าคะ นี่ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ ไอศกรีมรสมะนาวนะคะ 25 มากกว่า 20 เพราะฉะนั้นเราจะมาขีดกากบาทในกล่องด้านหน้าของไอศกรีมรสมะนาวค่ะ เวลากากบาทเหมือนเดิมค่ะ จิ้มมุมชนมุมค่ะ เฉียงลงค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทีนี้ข้อที่ 2 และข้อที่ 3 นะคะ teacher เอก็ฝากเด็กๆนะคะ ให้ทำกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ แล้วอย่าลืมค่ะ ส่งคลิปให้ teacher ดูด้วยนะคะ ค่ะทีนี้มาดูหน้าต่อไปนะคะ หน้าที่ 63 ค่ะ ให้เด็กๆดูภาพแล้วขีดกากบาททับภาพที่ปฏิบัติไม่ถูกต้องในการดูแลกระดูก แล้วเขียนคำตามรอยปะ และฝึกอ่านคำค่ะ เด็กๆค่ะมาดูที่รูปภาพค่ะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะว่าในรูปเด็กๆเห็นอะไรบ้าง มาดูรูปแรกค่ะที่มี คำนะคะคำนี้อ่านว่าอะไรอ่านตามกันเลยค่ะบออีบิดออาดา บิดา บิดาหมายถึงใครคะ บิดาก็หมายถึงคุณพ่อของเรานี่เองค่ะ ต่อมาค่ะเด็กๆ เห็นคำคำนี้ไหมคะ คำนี้เด็กๆรู้ไหมคะว่าอ่านว่าอะไร ปอลออาปลา เห็นไหมคะ มีรูปปลาต่อมาดูคำต่อไปค่ะ ปออู ปู รูปนี้ค่ะ งออา งา ทีนี้เด็กๆได้รู้แล้วนะคะ ลองมาดูซิว่ามีรูปไหนที่ปฏิบัติตนไม่ถูกต้องในการดูแลกระดูก นี่เลยค่ะเด็กๆ teacher จะทำตัวอย่างให้ดูหนึ่งรูปนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ เด็กคนนี้นั่งเล่นคอมพิวเตอร์ นั่งหลังงอนะคะ ไม่นั่งหลังตรง เพราะฉะนั้นรูปนี้นะคะ ถือเป็นการปฏิบัติตนไม่ถูกต้องในการดูแลกระดูกเด็กๆก็กากบาทเลยค่ะ สังเกตเห็นรูปนี้นะคะ รูปที่คุณพ่อหรือว่าบิดากำลังถือถุงอยู่นะคะ เราจะมาเขียนพยัญชนะตัวแรกค่ะ ตัวพยัญชนะบอใบไม้ค่ะจิ้ม ม้วนหัวนะคะ ได้หัวกลมๆแล้วเด็กๆ ลากเส้นตรงลงมาค่ะ ถอยหลังทับเส้น หยุดแป๊บหนึ่งลากเส้นตรงขึ้นไป มาดูสระค่ะสระอิ จิ้ม เดินไปข้างหน้า โค้ง ชน ตึ้ง เห็นไหมคะ อ่านว่าบออิบิ มาดูตัวนี้ค่ะเด็กๆ พยัญชนะตัวนี้คือตัวดอเด็กจิ้ม ม้วนหัวกลมลากขึ้นไปชนตึ้งดึงลง เฉียงขึ้น เฉียงขึ้นให้ถึงเส้น เฉียงลง หยุดลากเส้นตรงลงมาค่ะ ต่อไปค่ะสระอาจิ้ม เฉียงขึ้น เฉียงลง ลากเส้นตรง อ่านว่าดออาดา อ่านรวมกันบออิบิ ดออาดา บิดา แล้วที่เหลือนะคะ เด็กๆลองทำกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ส่งคลิปวิดีโอหรือว่าถ่ายรูปการทำให้ teacher ดูด้วยค่ะ ค่ะเด็กๆคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะแบบฝึกหัดที่ teacher ให้เด็กๆทำนะคะทำเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมนะคะส่งคลิปหรือว่าถ่ายรูปแบบฝึกหัดที่ทำเสร็จแล้วมาในไลน์ของห้องนะคะก่อนจากกันไปนะคะวันนี้ teacher ก็ขอให้เด็กๆใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทและก็รู้จักระมัดระวังนะคะ teacher มีวิธีการป้องกันอุบัติเหตุมาให้เด็กๆได้ฟังกันง่ายๆเลยค่ะ 1 คือจะต้องไม่ประมาทนะคะ 2 เด็กๆจะต้องรู้จักรอบคอบนะคะรู้จักระมัดระวังนะคะ 3 นะคะจะต้องมีสติมีสมาธิตลอดเวลาที่ทำอะไรนะคะแล้วเรามาพบกันใหม่นะคะเด็กๆในคลิปวิดีโอต่อไปกับ Teacher เอวันนี้นะคะ Teacher ขอลาไปก่อนค่ะเด็กๆบ๊ายบายสวัสดีค่ะ